มันตลกอ่ะมันไม่ได้ขำมันไม่ได้เท่อะ พี่หรือว่าพี่ไปฝึกคณะป่ะ
อืม เดี๋ยวอ้น โอ้ อืม เอาเนี่ยเรามีแบบนี้
แล้วบางบางทีที่พี่ซีเรียสแบบพูดเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ซีเรียสมันก็ดูแบบพี่
ตลกไหม
เออตลกมากอ่ะทุกคนตลกอ่ะถามว่าทุกคนจะไม่เคยคอยตามพี่แบบ
เฮ้ยอะไรเงี้ยแรกๆอาจจะใช่แรกๆไม่น่าสงสารมา
ทุกคนดูแบบ
หลังๆมาเริ่มขำแล้วจะพูดอะไรเศร้ามันก็ขำ
แรกๆที่แบบพี่เป็นคนเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวใช่ไหม
อืมอืม ที่พี่มาอยู่เนี่ยพี่เข้มแข็งขึ้นนะมาก ตอนแรกพี่ตอนที่พี่ตอนเข้าตอนที่ได้เข้ารอบแรกพี่เขาให้เขียนอะไรไม่รู้เกี่ยวกับครอบครัวร้องไห้ไม่ไหว คิดถึงคำหนึ่งแบบที่แม่ว่า ไม่น่าเกิดเป็นลูกแม่เลยอะไรเงี้ยพี่แบบ แม่ ไม่อะไรเงี้ยแม่ไม่มีตังค์ส่งให้อะไรเงี้ย
พี่อย่าพูดเบาดิหนูไม่ได้ยิน
พี่โอ้ <laughs> จะพูดบอกเลย คือเหมือนแบบไม่น่าเกิดมาเป็นลูกแม่เลยอะไรเงี้ยแม่ไม่มีตังค์ส่งให้เรียนอะไรเงี้ยลำบากอะไรเงี้ย
นี่ไงพี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่ก็เลี้ยงแม่ได้แล้วอ่ะ
เออพี่ดีใจมากเออ
ดีใจเนาะเออ
แท็กดิ
ดีใจแทนพี่ไทยเลยอ่ะแบบเออ
พี่ยังแบบโห ถ้าพี่ไม่ได้เข้าสิบสองคนจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยอะไร จะดราม่าทำไม เปิดเพลงดาวนี่ดราม่าดิ
ประกาศพี่ไทยดราม่าอีกแล้วค่ะ
เออ เคยแอบชอบคนไหม
หื
เราเคยแอบชอบคนไหม
แพ้ เยอะบ่อยด้วย
จริงเหรอแล้วเคยอกหักบ้างแอบแอบอกหักแบบแอบชอบ
มาแพ้ไม่เคยแพ้ไม่เคยสมหวังเรื่อง ไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลย
จริงเหรอ
เขาแพ้แพ้ชอบใคร
เห มือนพี่เลยอ่ะพี่แบบ
แพ้ชอบว้าย แพ้ชอบใครเขาไม่เคยชอบแพ้กลับเลย
แล้ว
พี่ไทยอย่าดัง
โอเคโอเคโอเค
อย่าเสียงดัง
เจ็บไหมเจ็บไหม ตีปากเลย
ไม่ใช่มันมันหลุดไงเมื่อกี้มันหลุดไอ้นี่
โอ้ย
แพ้ชอบใครอะเขาแพ้ไม่เคยสมหวังเรื่องความรักแพ้เคยแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งเว้ย จะเล่าให้ฟังตอนสมัยสาว
นี่
ๆตอนสมัยสาวๆตอนสมัยสาวๆเออแบบแอบชอบแล้วแบบเขาไม่ชอบแพ้สักทีเว้ยแบบขนาดแบบขนาดแบบ
นี่แก่แล้ว
แม่งทำทุกอย่างอะแบบซื้อโน่นซื้อนี่ให้อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆภาษาเด็กๆเขาไม่ชอบเราเพราะโตกว่าไง เออแล้วคือพอถามเขาว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะชอบหนูเนี่ยก็ถามตามภาษาแบบพี่เมื่อไหร่พี่จะชอบหนูเนี่ยเออ
จริงเหรอถามงี้เลยเหรอ
เออพี่เมื่อไหร่พี่จะชอบหนูอะเขาก็งงเว้ยเด็กคนนี้นี่แก่แดด เขาคงงง
เขาอยู่มอไหนตอนนั้น
อายุประมาณยี่สิบอะแล้วแพรประมาณสิบสิบหก สิบห้าสิบหก ห้าปีอะ what แล้วคือแบบแล้วคือเขาเขาเขาคงบอกว่าไม่ได้มันไม่ดี เขาบอกไม่ได้มันไม่ดี
เขาพูดอย่างนี้เหรอ
เออ เขาพูดจริงจังไม่ได้มันไม่ดี เออแล้วแพรก็แซดเว้ย แล้วก็ แล้วแพรก็ย้ายโรงเรียนอีกแพรก็มาชอบผู้ชายคนหนึ่งเป็นลูกครึ่ง แล้วก็ก็ไม่ชอบแพร
หล่อไหม
มาก
เขามีแฟนไหม
ไม่มี แพรชอบเขาตั้งแต่ยันที่เขาไม่มีแฟนแล้วเขาก็มีแฟนแล้วเขาก็เลิก